ครับ ชาวนาคือผู้ที่ครอบครองโลกตัวจริงครับ ที่ว่าอเมริการัสเซียที่ผลิตอาวุธสงครามมากมายที่ว่าจะเป็นเจ้ามหาอำนาจแห่งโลกนี้ แต่ที่จริงแล้ว ทุกสรรพสิ่งในโลกนี้ต้องกินอาหารต้องกินข้าว ชาวนาเป็นผู้ผลิตข้าวและเป็นผู้ยิ่งใหญ่ตัวจริงครับ ที่จะทำให้โลกนี้ดำรงอยู่ได้ ไม่ใช่เพราะอาวุธสงครามเพราะได้ครับ แต่เป็นชาวนาที่ผลิตข้าว เราต้องภูมิใจครับ ชาวนาไทยนี้เป็นคนที่ภูมิใจมากเป็นผู้ที่ครอบครอบครองโลกนี้ตัวจริงครับ ผลิตอาหารให้แก่ชาวโลก ชาวนาคือผู้ทำนาปลูกข้าว เลี้ยงเรามาจนเป็นหนุ่มสาว ยันโตเราเท่าแก่ชรา แต่เหตุไฉนชาวนาไทยอาบจนเลื่อยมาเผชิญดินน้ำลมฟ้าเผชิญปัญหาชะตากรรม ถามคุณพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรา ลองกระซิบถามท่านเบาๆท่านโตด้วยข่าวมือใคร